มาเมืองก้นก็อย่าแลอย่าไล ดีเพียวติกที่วิจิกิกษา จุเผาเป็ดที่นาอุกติสะจอมเนโต กอดเกี่ยวจันหูเจอมอยเสฮือเลอโอนนวลเยาไว้ลื่นมาสั่งเทกสั่งแงนไม่เจอแทงสั่งเฮกไม่ห้อนกอบย้อนมุกไฟกี่เลสาเฮอพังโกข้างถอยล่างให้มันวายหมดหาย กูเลยเป็นผู้อันจอมใจ กูเลยเป็นขี้ขามานอเจอ บอกเป็ดควันไฟงึบมาเกายาเจียวหมดหายไว้เสียงสันถวยหักมันอหิริกา สันเพียวลักเป็ดอนอตปะเนอออกออก ตาได้ไปถึงที่กระเย็น
ไหนก็ตึกสิบโมง อ่าจะกล่าวว่านั่ง นั่งนิ่มโตนั่งนั่งไข่ขูดนะนั่งพระเป็นเจ้านั่งที่หือก็นั่งที่นั้นนั่งโตซื่อๆนั่งไข่ขูด ตั้งใจ เขาตื่นขึ้นมาเนี่ยเขาก็เหตุการณ์แต่หกโมงก็ถึงหกโมงเช้าก็ถึงหกโมงกลางค่ำเนี่ยมันเพ้อมันโอนปองมันไม่เฮ็ดนั่นเฮ็ดในนับอ่ำนับอ่ำนับอ่านอะไรอ่ะมันเฮ็ดสังปองไหนก็แล้วคำคำว่ามันเพ้อมันโอนมันคนมันยองเนี่ยนะ จะได้มาลือมานอนแถวก็มันตื่นขึ้นมากันนะเจ้าเอ็นแห้งจากมีมาหอมแห้ง ใจเขาก็เหมือนกันนะใจเขาตื่นขึ้นมาเนี่ยจะว่าโตเขาหลายๆเนี่ยที่มันที่มันตรงมันเหนือมันกว่าตั้งเมื่อตั้งนะ อ่ากว่าให้กระสุนกว่าหน้ากากาดกว่า ตั้งตกตั้งออกตั้งออกตั้งจ้านเนี่ย ใจตัวเขาไว้นะใจเขาก็กว่า <coughs> ก็ในใจนี้กว่าตั้งตกตั้งออกตั้งออกตั้งจ้านพ่งพ่งผิวผิวกำเหลืองกำไม้กำขีกำอ่าลีกำอ่ำลีกำโขกำไห้กำไม้กำตู้กำสุกอ่ะ ค่ายกว่าค่ายมาแต่เสียนั่นน่ะอันนั้นเขาว่า มัน เอ็นแห้งมันก็หยบยอมลงอ่ะบอกว่า เอ็นแห้งของใจได้ว่าสมาธินะเพราะมีใจมีสมาธิก็บอกเอ็นแห้งมันหยบยอมเพราะเอ็นแห้งหยบยอมเนี่ยเข้าในถ่อมเป็นวาอิดอิดมันก็พุดมันก็ เลือดมันก็ไม่ตั้งมาที่เนี่ยบอกว่าเทศเธอเจ้ามีแฮงเหมือนจะหนังโตนั่นน่ะ อ่าป้องเลยลือเลยเศร้าเขากวากตากวากตั้งไปเฮือไปโอนไปสังก็ยว่าก็เลยลือเหโจแคบนะโอ้นางว่า กว่าอะไรทางอ่ะ ใจเขาก็เหมือนกัน เพราะว่าเขาเลยอ่าเอา เจอนิ่มเนี่ยนิ่มอยู่ที่เราเนี่ยอันที่มันง่ายสุดเนี่ยอ่า อาสาสะปัสสะสะเนี่ยนะความพระพระเป็นเจ้าลมหายใจเขาออกนะเขา อ่า อ่ำเพราะว่าเพิ่นเขาว่าเอาใจเข้าไว้อยู่ที่เดียวเหมือนจะเขานอนหลับเนี่ยเขาบอกว่านอนหลับเนี่ยลือเหือโตลือเหือใจใจเขาเขานั่งสมาธิว่าเอาใจเขาอยู่ไว้ดีอารมณ์ถอยใจเขาออกออกทีเดียวไว้เนี่ยเพราะว่ามันอยู่ที่เดียวได้ถึงถึงเนี่ยอันนั้นว่าหอมแห้งหน่อยนะครับหอมแห้งใจ ใจเขาก็ตีมีแห้งตีมีแข็งแข็งจำเลยนะมันพอตื่นขึ้นมาเนี่ยเขาลุกแล้วมันหอมแห้งใจเขาเนี่ยเขาเตมีลองกัดเย็นเสื้อสามมวนตั้งวันในเหตุการณ์ก็เต็มเฮ่อแล้วก็เต็มเฮ่อย่าตุกย่าเลือดย่าไม่ฉันก็มาเต็ม เตอใจเขาแห้งนะก็ว่าใจเนี่ยมันแข็งแข็ง เขารู้ออกไหมตัวยักเยี่ยมนะมันเขาว่ายักเยี่ยมตัวหันอันยักเยี่ยมตัวหันน่ะเป็นญาณปิญญาตราเขาว่าเป็นสมาธิที่เป็นสมาธิที่เป็นมรรกังเปิงที่หนึ่งเขาเหลียวอันลำลองเสียบนสุดอ่ะ อ่า ลำลองเสียบนสุดอ่ะเขาเดี๋ยวมาเจอตัวเนี่ยดูตัวที่ลมหายใจเขานั่นไงสู้เนี่ยเป็นแต่ความป่าที่พระเจ้าเข้ามาสัมเนตายต่อเสียต่อเสียงอันนั้นเป็นอนิจจาเมื่อก่อนจะเป็นเหมือนกันหมดนะตัวที่ลมหายใจนั้นมันอุปเปิดคลองน้ำเหนือมันไหลเนี่ยอย่าให้เข้าไหนก็เข้าอย่าให้ออกไหนก็ออก ว่าอะไรทั้งนั้นเนี่ยอ่ำใจเขาเนี่ยลมหายใจเนี่ยอ่ำใจลมหายใจเขาออกเขาตีหันอันเป็นรูปแล้วว่าเขาเข้าใจเนี่ยแล้วก็สักป่าที่เขาว่าเข้าใจเนี่ยป่องแรงวางไว้วางเข้าใจเนี่ยว่าสมาสังกัปปะนะ วางเข้าใจเข้าใจว่าอ๋อเนี่ยลมลมหายใจเข้าออกว่าเนี่ยอนิจจทุกขังอนัตตามันก็อยู่ที่ไหนกันเนี่ยอยู่ที่ไหนกัน อยู่ที่ไหนกันก็ได้พระมันจะสอนให้เขาพูดเนี่ยจากอันเดียวในทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยสัพเพธัมมาอนัตตาเนี่ยเพราะว่าขันธาทั้งหมดสมาธิที่บอกว่าหันเนี่ยยักเยี่ยมตัวหัน ยักเยี่ยมตัวหันสนะหันลมหายใจก็ออก ผมจะหันผู้หลังนะหันลมที่มันเข้าผู้ ออกสมาธิยักเยี่ยมตัวหันสมาธิที่เรียกว่าเป็นหมักตาพระนะพระเป็นเจ้าค้นพบเป็นการฝึกวิปัสสนาเป็นการไปจ้องมรรคางมรรคางนี่บอกว่า เส้นตั้งไปชูนิพพาน ไปชูนิพพานเอาปัญญาเอาปัญญานำหน้าแล้วแล้วก็เอาพูดด้วยในกำผาเนี่ยเตียนก็คือใหญ่มาสูงเนี่ยเพื่อเอากำผาน้ำน้ำเพื่อเอาปัญญาน้ำน้ำหมดเพราะว่ามีปัญญาก็ขึ้นใหญ่ มีปัญญาก็แล้วซ้ำมีปัญญาก็อยู่ง่ายอยู่หลม เพราะว่ามันมีแมวเพื่อกับว่ามีแมวนี่ แมวแต่ก็อยากด้วยหนู เพราะหนูเนี่ยเพราะมันหัวแมวอยากด้วยมันเด็มฮัดตรงเป็นทางมิสังเนี่ยอธิษฐานพออธิษฐานย่อเนี่ยก็ อ่าวันสู้ก็แผ่เมตตานั่งนิ่มนิ่มเจ้าเนี่ยเมื่อใดเจอเป็นสมาธิดีนะกุศลเกิดขึ้นเกิดขึ้นเนี่ยหนึ่งอธิษฐานอธิษฐานย่อก็แผ่เมตตาเป็นตัวเก่าเดี๋ยวนะเฮือนนะเย่ลูกหลานพ่อแม่เจ้าคือฝากถึงสัตวะทั้งหมดทั้งสิ้นได้สองข้างฝ่ามัน พอเขาอยู่ในสมาธิเสียอธิษฐานเนี่ยมันเต เจอเกิดเจอเป็น เจออะไรเดี๋ยวมือมองใครอธิษฐาน โสมีที่ไหน มีอย่างมีนะ เอากระสาตกา ไลสร้างบารมีมา ไลแสนกำบา ตั้งเสกตั้งลงใน เจมดีเจมสังเจมสัเจมกนเวริยสัตวา นาจักวาลา อนันตจักวาลาตั้งเสง อมอมเสมเสมสาธุอนุโมทนา ไลฮักกุศลพรดีเพ่งเพ่งกันเสงเสงเสกำเลยทานอ สาธุสา ธุสาธุ ตานาเมีย ศีลาเมีย ภาวนาเมียเอาเจ้ากา ตั้งเสงตั้งลงอย่าตกง สา ธุสา ธุสาธุ นางในทนเต็มตา พรดีมันใหญ่กว่า ตามาวางยืนป่า เต็งลอยท่านอสาธุสา ธุสาธุ กุศลตั้งนี้มีอย่างที่นา อะไรเพ่งเพ่งการตั้งเสงเสกำลอยท่านอ สา ธุสา ธุสาธุ ตั้งเสงเสกำลอยท่านอ กุเจ้าเก่าปัง ลาเป็นเจ้าเมียทานโสกาตังเส ก็ยังกูไว้เสเล ปันแต่เนื้อโอ ปุยสลิติกายโอ เจ้าอุปา ธรรมเจ้าเมียนะโสกาตังเส ก็ยังกูไว้สมาธิเอ็มก้ามันกันแน่ว่าเวลาต้องวิปัสสนา จันจันเกิดวิปัสสนายักเยี่ยมกันเนี่ย ก็เลยแต่เมตตาเนี่ยก็รับนางรับตาวนถึงก้อนนั้นก้อนไหนแผ่มาได้ไหลไหลคำเดียวขาวเขานั่นไหลคำเดียวแล้วก็เอามา ลบเลือนเป็นวาจาความรักเขา ก็เลย อ่า ที่ตั้งจิตตั้งใจจะได้มาห่ม มาห่มฝั่งก้อย อ่าฝั่งก้อยไหนเนาะเพราะว่า ปังหุ่นทาง อ่าหุ่นทางพัวพอสินทำบุญจุ่มมาหวานมาเมืองเฮาเมืองละคือ ในห้องเวียนเดี๋ยวพระพระตั้งเหนือได้มีหก มีบอกเศร้าสู่เลยนะพระเหมือนเป็นปากปีพ้นมาก มาก็กันเลยก็ เออใครเป็นเกียบแล้วเนี่ย
เจ้า ไปได้อยู่ด้านขาพยาบุญสังขารเจ้าเขาชื่อหา ซุ้มสวามไว้บัวสังขารเจ้าเขาซุ้มสวามเจ้า เขาขาคนดังหลงดังหลายจะได้ฮับ เมตตาเขาเดินความเพียร
เกิดเป็นคนอำลอดกลางไหล โลภะโทสะ โมหะมานะ เอกสมิสริยาสุมไว้งำโต ทำเอาทำราเสเจอเพื่อกัน เมตตากรุณา มุทิตาอุเบกขา ยมสุราสีบาเฮหมไว้งำเธอ เขียนลงโลภะเอาดานาเต็บ เขียนลงตอสาเอาศีลาเต็บ เขียนลงโมหะเอาภาวนาเต็บเฮมันคา อัปมาเตนะสัมปาเตชา เพก็อย่าลืม อัปมาเตนะสัมปาเตชา เพก็อย่าลืม ทำเอาทำราเสเจอ ၽိုၵ်းၵမ် မဵတ်ႉတႃႇၵရုၼႃႇ မုတိတႃႇ ဢုပဵၵ်ႉၶႃႇ ယမသုရသီႇဝႃႇ ႁႂ်ႈႁူမ်ႈဝႆႉငမ်းၸႂ် ၾႆးသိပ်းဢဵတ်းမုၵ်ႉႁူမ်ႈမႆႈၼႂ်းတူဝ်ၸႂ် ဝိၸႃႇထေႃး ၵိလေႇသႃႇပိုၵ်းတင်ႈတူဝ် တၼ်ႇႁႃႇၸွမ်းယႃႈ ၵူႈၶမ်ႈဝၼ်းၼႂ်းၸိူဝ်း ၶဵၼ်လူင်လေႃးၽ ဢဝ်တႃႇၼတႅပ်း ၶဵၼ်လူင်တေႃးသ ဢဝ်သီႇလတႅပ်း ၶဵၼ်လူင်မေႃးႁ ဢဝ်ၽႃႇဝၼႃႇတႅပ်း ႁႂ်ႈမၼ်းၶႃႈ ဢပမႃႇတေၼ သမ်ႇပႃႇတေထႃႇ ၽႂ်ၵေႃႈယႃႇလိုမ်း ဢပမႃႇတေၼ သမ်ႇပႃႇတေထႃႇ ၽႂ်ၵေႃႈယႃႇလိုမ်း ၶဵၼ်လူင်လေႃးၽ ဢဝ်တႃႇၼတႅပ်း ၶဵၼ်လူင်တေႃးသ ဢဝ်သီႇလတႅပ်း ၶဵၼ်လူင်မေႃးႁ ဢဝ်ၽႃႇဝၼႃႇတႅပ်း ႁႂ်ႈမၼ်းၶႃႈ ဢပမႃႇတေၼ သမ်ႇပႃႇတေထႃႇ ၽႂ်ၵေႃႈယႃႇလိုမ်း ၶဵၼ်လူင်လေႃးၽ ဢဝ်တႃႇၼတႅပ်း ၶဵၼ်လူင်တေႃး
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะ ภะคะวะโต นะโม ตัสสะภะ คะโต อะระ อิติปิโส ภะคะวะ อะระสัมพุทโธ วิชาจารณะ โล ปุริสธัมมสารติสัทธาเทวามนุสสานังโต สาวกสังโฆ ยะติตันจัตตาริปุริสายุคานิ หัตถปุริสาปุคาลาเอสาภะคะวะโต สังโฆตาราปุญญาเกต โลกัสสติง นะครับเขาเขาเขาอ่อนก่อนขึ้นกว่า นาที อิตวา อุลังวาสเกสุวายังรัตนังปณิตังนาโนสมังอติต ตถาคเตนะ อิตัมปิพุทเท รัตนังอมตังปณิตังยะตัสสกาสักยะสัจเจนะสุวัติโหตุ ยัมพุทธสิโต ปริวันนยิสุจิงสมาธิมา